สบายดีสวีดัดครับแม่คมน ครับเห็นยังกินแรงล่ะ
แกง แกงหน่อไม้จ้า
แกงหน่อไม้ได้อพี่น้อง
อาหารโปรด
เฮ้ย
ถ้าข่อยเป็นอะไรไปหรือว่าข่อยตายไปจากโลกใบนี้ ข่อยจะสั่งเสียไว้ให้บ่าวเพชรกับน้องมนาทำแกงหน่อไม้ส่งให้แม่นะ ของที่ชอบ
<laughs>
แม่จะกินแกงหน่อไม้
อืมเอา
ปนกบเนื้อหมัก
อืม
เออออมหวายแกงเจ็ดแกงไก่
เอาโมเลี้ยงอ้อมไว้แล้วก็เห็นเถ่าแม่เราซื้อไหวโมนี่เนาะลิลี่เนาะเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บไหวเรางามงาม ขาวรั่วเลย เออ เป็นอยู่กับ
ส่วนเป็นกุ้งเป็นหอยไม่ต้อง เป็นซีนไม่ต้องเป็นปลาไม่ต้อง
อืม
แกงหน่อไม้แกงเห็ดละโงกแกงเห็ดปวกนะ
อืม
อืมสั่งไว้ก่อน
อืม
อืมแล้วไม่ต้องจัดงานอะไรห่อใส่สาดแล้วก็เผาเลย
โอเค
ต้องเปลืองตังค์
จำมานะลิลี่นะ
จำไว้
<laughs>
แกงไม้แกงเห็ดป่นกบป่นเขียด
เวเวลาตายนะลิลี่ <laughs> เออเพิ่นเพิ่นบอกกันเพิ่นบอกไว้
รัดตัวอยู่ บอกไว้ก่อน
เอาไปกี้เลยมาบ่ต้องมาสวดบ่ต้องมาเฮ็ดหยังเลย
ไม่ต้องโศกต้องเศร้า
อืม
ขอสิมาบอกเลขที่เจ้าบัด
เบิ่งความบันเทิงนะพี่น้องนะเว้ามวนๆกันเด้ออย่าซีเรียสอย่าดราม่านะพี่น้องนะฮะ
แล้วไงจะพูดเขียว
รถไฟแบบใด
มันคือเขียวจ้ะ
อันใดรู้ล่ะ
แล้วไงจะพูดเขียว
ไม่น่าของมัน
ไวไฟคือสีเขียว
โอ้ไวไฟ น่านึกว่าอันไว้อย่าง
เอากับมันใส่ได้ไม่นัง
มันใส่ได้มันสีเขียวใส่ได้เหรอเด้
อะไรแหละ
ใส่ได้แล้ว
เออเขาก็มา
เออเรียนไหม
มันมามาก็ห้าก็ส่อมสายมัน
เออหมอก็สอมสายมัน เรียนได้แล้วเรียนล้วน
มันยังบ่มีเน็ตว่าเจ้าน่ะ
เออ
เน็ตทำบริเวณ
เป็นข้อแล้วเนาะ
เรียนเลยบ้านนี่ เออเจ้าเคยต่ออยู่แม่นเด้
บ่เคยโทรศัพท์เพิ่นบ่เคย
โอ้เรียนได้เลยบ้านนี่จิ้วจิ้วจิ้วอันเกมมันคืนรถ
เพชรก็บ่เข้าใจร้านเว้าเนาะมันยังมันยัง
โมเมนเขาเรียกว่าอันสายไฟเจ้าคือสีเขียวเขาว่าสายไฟใส่น้อสีเขียวมันคอยบ่ได้ว่าลูกว่าเป็นไฟไฟ มันได้ยินคนละอย่าง เขาได้ยินว่าสายไฟ ก็เลยว่าเอ้าถามสาวมนต์รู้สายไฟยังสีเขียวน่างงนะมันมันได้ยินคนละอย่าง เรียกกันว่าไฟไฟเป็นไฟสีเขียวบอกกันว่าเออมันเล่นได้แล้วกันว่าเออมันยังเนาะ แสดงว่าแสดงว่ามีมามาอยู่ทางข้างหัว ฮะพี่น้องคอยให้เบิ้งน้องมันแกงเป็นธรรมชาติไปเลยเด้อ อืม เพื่อนระวังหน่อย ป้าเบิ้งดู เต็มหม้อเลยโอ้ขักอย่างเนี้ย เอาพี่น้องขอตัวเสียงหมาเฮาหมาหอนนะเด้อพี่น้องพี่น้องอย่าเข้าใจว่าเขาเห็นอะไรนะเขาไม่ได้เห็นอะไรคือมันมีหมาเถิกหมาแม่มาอยู่ทั้งข้างหัวข่อย
ตอนนี้มามันติดซอก
แม่นมันมันมาเล่นอยู่ข้างที่หัวแล้วมันก็เลยเฮากันพี่น้อง พี่น้องไม่ได้คิดว่ามันเห็นผีหรือเปล่าสาวมนบ่บ่แม่น
อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้กับบูคือกัน
อันนี้ก็มันเป็นเรื่องลี้ลับของบ่รู้เนาะ
เพราะว่ามันสิ่งแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ หน้าแดงหน่อย
อ้าวสะอ้นซื้อมาถุงบากไงจะบ่เห็นว่าแต่คือบ่ถามเรา
หอมเด้อ หอมเห็ดหอมหน่อไม้
ว่ามาอีกสามหน่วย
อืม ที่บอกพ่อกินเจ้าเลยลี่ๆอ่ะใส่ปลาขาเราบอกมันบึ๊บ
ฟังเสียงมัน เสียงคนลือกันแรงเศร้า
มันมันมันใส่เพื่อนก็ดีอย่างหนึ่งเนาะมันมันมันทันใจเนาะ
ใช่แล้ว
มันเครื่องกับแก๊สเลย ถ้าใส่ทานเนี่ยก็ต้องรอเพิ่นเป็นทานหน่อยเด้
ป้า ด
สุดยอดเลยมันเนี่ย
อยากพูด มันอร่อยอ่ะทุกคน
อืม ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดเนาะ <laughs> เมนูที่สองมันจะทอดไข่เลยพี่น้องมัน มันนี่กินได้แนวเลี้ยงๆเลยเนาะลิ้นๆเนาะ <laughs> ไข่กะเลี้ยงเนาะไม่กะเลี้ยง เมื่อเช้านี่ก็กินดีแล้วเด้
กินอะไรไป
เมื่อเช้าก็ทะเลเต็มตัวแล้วเมื่อเช้าเช้านี้ขอขึ้นอีสานหน่อย เมื่อเช้านี้ไปไปทะเลแล้ว วันนี้ขอขึ้นอีสาน คาบคาบแดงเนี่ย ทอดไข่แกงหน่อไม้ จวด
อื
โอ้โห
มมันฮ้อน ไล่ถ้วยให้มันสะอาดเรื่องกินสักไล่ถุง
อืม โอ้แต่เสียบแล้ว ไอ้พี่น้องไปกินกัน
โอ้จะเพิ่งกินอู้อู้ต้องแข่
อามีแต่แขกผู้มีเกียรติพี่น้อง
แขกผู้มีเกียรติเด้อพี่น้องขอบคุณ
<laughs> เออเอา
โอ้ สวัสดีสวัสดีค่ะเอา
เอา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 
เอาเร็วๆ เอาปาก
เดี๋ยวจุ๊บน้ำมันให้ก่อน
อืม
เดี๋ยวจุ๊บให้ก่อน
มีแต่แขกผู้มีเกิบพี่น้อง
จุ๊บให้ก่อน
อืมมันจะกินแกงหน่อไม้พี่น้อง
เออเอาตัวนั้นลงมา
เออมันฉลาดเนาะเอาไม้นั่ง
เอาลงมาเอาลงมา
อืมพี่น้องมึงหลานกินแกงหน่อไม้
เอาถุงลงมาลงให้น้องลูก
อยากกินแกงหน่อไม้ที่มันนั่น
แมน
อ่ะ
คือมันจากว่าแกงหน่อไม้
เซาเอิญเซาอ้นมาบัดนี้ มาเร็ว
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว
เดี๋ยวให้เซาอ้นมานั่งให้เซาอ้นมานั่ง
เรามานั่งลูก
เออเออเดี๋ยวให้เซาอ้นมา
อ่า อยากพ่อพ่อเป็นตากล้อง อืมอยากให้พ่อนั่ง
เอ สวัสดีจ้านี่จะแขกผู้มีเสิร์ฟเอ้าจ้ำ
จำเองวะน่ะ
กินบ่ฮะ กินได้อันนี้ก็มาแกงทำไมเพื่อน
อ่ะเอาให้แม่จ้ะ
น้ำอีกแล้วเอ้าปามาให้น้องอีกคนละแก้วไป
เพิ่นเพชรเพิ่นเพชรเพิ่นเพชร
มา มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
แหนมปากแม่กูคือปืนนอกกันนะ
แกงหน่อไม้เด็กน้อยมันมักแกงหน่อไม้
เอามันเอาน้ำขวบเลยล่ะเด้อ
จากคามกระเดิงงับ
อืมกัด
เอา
พอกินได้ก็กินไปก่อน
จ้ำ
อืม
มันเป็นขำบ่
ลิลลี่อ่ะ
ตาหาเดี๋ยวบอกตามมาก็ได้ เอายังงำอยู่เอ่ะ
ลิลลี่เพิ่นกินที่หลังอะไรเนาะดูแลเนาะ
โอ้ยกินน้ำกว่าน้ำเย็นน่ะ
น้ำไม่กินบ่หมดดอก อืมกินน้ำแล้วเห็นบ่พี่น้อง
เอา กินแบบนี้กิน
มื้อนี้เขาเป็นเมนูเหลืองนะพี่น้องเด้อ
อืมเอาเออโอ้ย
เมนูเหลืองแต่ว่าขออย่าติดเหลืองนะพี่น้อง <laughs> ติดเหลืองบ่ไหวเนี่ยเมนูเหลืองแต่ว่าอย่าติดเหลืองเด้อ
เอา กิน
ทั้งแกงน้ำไว้ทั้งหนวดไก่
เอาเอาโอ้ยเอา
แชมพูอีก
ว่านเด้อไม่ใช่ธรรมดา
แพ็คอีก
เอาน้ำอีกแล้ว โอเค เอากินแบบนี้กิน อืม แซ่บอืม อืมเดี๋ยวกูครับ
เป่า
อืมอืมเป้าเป้าอืมอืมแซ่บแท้ วันนี้โรแมนติกเหลือเกินพี่น้องค่ะอืม
หน้าบ้าน
อืม ลูกข่อยพร้อมหน้าพร้อมตามนั่งกินข้าวนำกันแต่ละคนเอ้า โอ้ยเอา แฮะแฮะ ตายแล้วมันคือแท้ๆบางนอกนะ อืม
นานาเรากินเผ็ดบ่เก่งคือน้องเมฆ
อะไร
เช็ดไปนี่
ยำน้ำแข็งพร้อม อ่า
อืม
อะไร ยำน้ำแข็งพร้อมเด้อ อืมเอาละมึง วางมึงใส่จานนี่ก็ได้อืม กินมานี่กินจ้ำน้ำมานี่จ้ำน้ำ แม่พาจ้ำเอาจ้ำมึง อืม อืมแกงใหม่น้ำแรง มันช่างอร่อยเหลือเกิน
ยินดีบังให้เบิ่งลินลีนำเด้อพี่น้อง
อืม
เตรียมน้ำเลยจ้า
อืม
เด้ เอาดูเอาเข้าไปนั่งมันจะงามเด้อ เอาเข้าไปนั่งนำกัน กินนั่นนี่ยับเข้าไป อืม
เอาวะ จ้ำ มันน่ากินข้าวเก่งขนาดนั้นคน
อืม
หิวเข่าดักว่ะ
โอ้ยตายแล้วนะกินข้าวเบิดมือบ่กินข้าว
อืม เบิ่งบรรยากาศ
เออใจเย็นลูก
เอาวะกินกินกินแน่ไข่นะกินเด็ดเพียงกับแกงหน่อไม้นะมันเผ็ดคนเนาะเออกินเอากินเอาได้ท่านผู้ชมสงสัยมีน้องกินข้าวน้ำเลยเลยอยากว่ามัน
ต้องถือให้นิ่งเด้เพราะว่าถ้าถือบ่นิ่งพี่น้องก็ว่าให้ข่อยบ่าวเพชรถือดีๆ
เอาไข่
พอแล้ววะ
หน่อยลายตาแบบว่าท่านเนี่ย
เอาแล้วอิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ว
ยอมแล้วค่ะบ่า
อืมไปยังได้หน่อยบัด
ห้องห้องอืม
กินน้ำ
หืม
อืมอะไรครับ
ไปหาอย่าง อืมเป็นเขาว่ามันกระตูนเนาะกินเค็ม
เชียร์
อือหือเก่งแท้ๆอืมเฮ้ยกินข้าวไล่ขนาดนั้นแกงหน่อไม้แม่จะได้แกงหน่อไม้ให้กินกูมือแล้วเราไปกินข้าว
เพิ่นเห็นน้องเมฆกิน
อืม
เห็นน้องเมฆกินแล้วก็อยากกินน้ำน้อง
เคยกินบ่
เพราะว่า
เคย
เด็กน้อยเนี่ยกันคันเห็นคนกินอ๋อเห็นเด็กน้อยรุ่นเดียวกันกินน้ำมันก็อยากกินนะนะมีหมู่พากิน
ถ้าเอาบ่วงแซ่ไว้นะคะ
โอ้ยเสียขาวนี่เนาะคือเก่งแต่ว่าว้าตัวกินน้องไหม <laughs> กินแข็งผู้ใหญ่เลยตัวนี้เออคักแต่ว่าแข็งเลยตัวนี้กินเสียงดังๆคือลุงเพชรแน่มันยังคักพี่น้องยังได้ยิน
เอาลูกอ่ะกินลูกกินข้าวเยอะๆให้หนูกินให้มา
เฮ็ดเสียงดังๆคือลุงเพชรโลดเจ็บเจ็บเจ็บโลด
อืม
อืม
อืมมาป้อนข่อยขอป้อนเจ้าเจ้ามาป้อนข่อยเนาะนามานา
เออ
อืมเจ้า
อ่ะโอเคพี่น้องให้น้องม่อนกินสบายๆเนาะ
อืม
อาสลาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย